สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ กับช่อง Gaz dil นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมพาทุกท่านมาอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เมื่อวานเราได้ลง ไอ ดี รองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยยี่สิบสอง เนาะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน ไอ ดี หลักกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ขออนุญาตเปิดมาที่โบนัสเติมเงินเช่นเคยนะครับ เผื่อท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมอาจจะมีคำถามว่า ไอ ดี นี้ได้มีการเติมเงินไหมนะครับ ผมก็เปิดให้ดูตามนี้เลยนะครับผมว่าไม่มีการเติมเงินนะครับ แล้วก็ อันดับแรกเลยผมขออนุญาตไปอัปเดตพลังนะครับผมตอนนี้ผมได้ดันพลังของตัวผมเองขึ้นมาอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็พลังห่างกับคุณมหาไวร้ายอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ ก็ ถือว่าดันขึ้นมาได้ เยอะพอสมควรจากเมื่อวานนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมจะอยู่ประมาณ ห้าล้านห้าแสน กว่าๆนะครับ ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งก็ยังคงเป็นอันดับที่สองเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็พลังก็ตามนี้เลยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะ ลองเอาตัว Beast King นะครับผมมาใส่ในทีมแทนตัว Golden Ball นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้พัก ได้ย้ายตัว Golden Ball ออกจากทีมแล้วนะครับผมแล้วเพราะว่าผมได้ปั้น ตัว Beast King เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมแทนนะครับผมแต่อาจจะไม่ไม่ได้ปั้นมากมายเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะ ลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปทดสอบกับคนในอันดับแล้วกันนะครับผมเพราะว่าในส่วนของลานประลองเนี่ยวันนี้ผมได้อยู่อันดับที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่มีใครมาท้า ท้าดวลนะครับผมท้าสู้ ก็วันนี้ยังไม่ได้ท้าสู้เลยแต่ ผมจะไปท้าสู้ในอันดับให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปท้าสู้ขออนุญาตมา รีวิวในส่วนของ Beast King ของผมแล้วกันว่าได้มีการอัพอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของพัฒนาก็ตอนนี้ทะลวงไปอยู่ที่กรอบสีทองบวกสามนะครับผม ในส่วนของ skill อัพไปแค่เลเวลสิบนะครับเพราะว่า ทองหมดนะครับผมไม่มีพอที่จะอัพ skill เพิ่มนะครับ ในส่วนของปลดขีดจำกัดก็อัพมาอยู่ที่สี่ดาวนะครับตอนนี้กำลังจะดันขึ้นห้าดาวนะครับผมเพราะว่าต้องรอในส่วนของตาต่อสู้ก่อนนะครับต้องฟาร์มไปอีก หลายวันพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนปลุกตื่นเนี่ยได้อัพขึ้นมาอยู่ที่สองดาวม่วงนะครับผม ในส่วนของทักษะตอนนี้เพิ่งเปิดล็อกปลดล็อกหมาดๆเลยนะครับผมปลดล็อกเมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็อัพมาได้นิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวถ้าอัพในส่วนนี้เต็มก็ต้องปลดล็อกในส่วนของทักษะขั้นพัฒนาอีกนะครับ ต้องใช้ตาต่อสู้อีกโอ้โหเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของไอเทมเฉพาะนะครับ อัพไปอยู่ที่ สอง ดาวเลเวล แปดสิบห้า นะครับผม ในส่วนของตาเฉพาะก็ สอง ดาวเลเวล หกสิบห้า นะครับ แต่ที่จริงในส่วนของตาเฉพาะเนี่ยสามารถอัพขึ้นได้ถึง สาม ดาวเลยนะครับผม แต่ไม่มีการ์ดอัพดาวพอนะครับ ก็คาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็จะใส่เป็นของโจมตีนะครับผม เสื้อก็ใส่เป็นไม่ได้ไม่ได้ใส่เป็นอ่าเซตอ่าเซตมาเฟียนะครับผม เพราะว่าเซตมาเฟียผม option ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกว่าใส่แบบนี้จะโอเคกว่านะครับ ผมก็เลยที่ใส่แบบนี้แทนนะครับผม เสื้อก็เป็นเสื้อสูทโจมตีกับโจมตีธรรมดานะครับ ไม่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม รองเท้าเป็นรองเท้านักโทษนะครับผมโจมตีกับผลแม่นยำนะครับ กางเกงก็จะเป็นกางเกงนักรบนะครับผม โจมตีความไว เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical นะครับผม ในส่วนของหมวกก็ใส่เป็นหมวกอัศวินนะครับผม โจมตีอัตรา damage นะครับ เป็นคุณภาพสีทองนะครับ การ์ด buff ก็จะใส่เป็นการ์ด buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะครับผม ก็มาดูกันที่คุณสมบัตินะครับ พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน นะครับ ก็จะน้อยกว่าตัว Golden Ball ไปประมาณ สามพัน นะครับ ในส่วนของป้องกันก็ สี่หมื่นสามพัน นะครับผม เอช พี อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับผม เกือบจะ หกแสน นะครับ ก็น้อยกว่า Golden Ball ไปประมาณ แสนแปด เลยนะครับผม แสนแปด แสนเก้า ก็มาดูกันว่าเนี่ย ถ้าผมเอา Beast King เข้ามาใส่ในทีมเนี่ย แทน แทนตัว Golden Ball จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ผมทำตามคำแนะนำที่อ่าเคยมีหลายๆท่านได้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ว่าลองให้ผมอ่าเอาตัวอื่น อาจจะเป็นด็อกเตอร์จีนัทบ้าง Beast King บ้างนะครับ เข้ามาแทนในส่วนของ Golden Ball นะครับ เพราะว่า Golden Ball ผมเนี่ย เวลาเอามาใส่ในทีมปุ๊บ แทบจะไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อะไรให้กับทีมนะครับ ก็มายืนรอความตายอย่างเดียวนะครับผม ก็เลยลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนดู มาดูกันว่าจะเป็นยังไงหรือเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ผมจะท้าสู้แค่ ห้าอันดับแล้วกันนะครับผม เริ่มจากหัวหัวกิวเลยนะครับผม ก็ทีมที่หัวกิวของผมใช้ก็จะเป็น Beast King เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟุบุกิ หกดาวนะครับ ด้วง ห้าดาวนะครับผม โกลเด้นบอลหกดาว อ่า จักรพรรดิเด็กห้าดาว แล้วก็ หน้ากากหวานห้าดาวนะครับผม ก็ไม่น่าจะใช่ทีมจริงนะครับในการ พี วี พี นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมแค่มาทดสอบ ตัว Beast King มากกว่านะครับ ว่าจะ ทำประโยชน์ได้มากกว่าตัว Golden Ball หรือเปล่านะครับผม เปิดด้วยทีม ฝั่งเขานะครับผม จักรพรรดิเด็กเปิดมาก่อนนะครับ ตามด้วย Golden Ball นะครับผม อันติมาอยู่ที่ล้านห้าเลยนะครับ ก็หน้ากากหวานอันติมาใส่แทงท็อปฝั่งผมนะครับ ฟุบุกิอันติมา โอ้โห ตายไปซะก่อนนะครับผม Beast King นะครับ ไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ ก็ได้ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Beast King ฝั่งเขาอันติมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ทีมผมหายไปเกือบหมดเลยนะครับ เพราะว่าทีมเขาได้ใส่เป็น อ่า ได้ใช้เป็นคอของจักรพรรดิเด็กด้วยนะครับ ใน turn แรกเนี่ยจะสามารถที่จะ ulti ได้แรงมากๆนะครับ ซอมบี้แมนผม ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับ เกือบจะไม่ไหวเลยนะครับผม สู้กับคอจักรพรรดิเด็กนะครับ ก็หน้ากากหวานเนี่ยเก็บงานไปสองตัวเลยนะครับ ก็ทีมผมชนะไปนะครับผม แบบหวุดหวิดนะครับ มาต่อกันคนถัดไปนะครับผม คุณอาโคร นี่ครับ ก็ทีมที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ทีมใน พี วี พี นะครับผม เปิดมาด้วยฟุเคเกานะครับผม แล้วก็หน้ากากหวานผมอันติใส่ด้วงฝั่งเขานะครับผม สามฮิตนะครับ ก็ บิสคิงก็ได้โจมไล่โจมตีไปนะครับผม บิสคิงผมอันติไป ห้าแสนแปด นะครับ ก็ถือว่า damage พอใช้ได้นะครับ ถ้าเจอทีมหลักของเขาใน พี วี พี ผมก็ อาจจะแพ้เหมือนกันนะครับผม น่าจะแพ้ได้ หน้ากากหวานอันติใส่ด้วงนะครับผม ดาเมจอยู่ที่ล้านสองนะครับ ก็ได้ล่วงลงไป บิสคิงเขาก็อันติมาอยู่ที่สี่แสนหกนะครับผม ก็จบเกมไป แล้วก็คุณน้ำตาเสือนะครับผม ก็ไม่ใช่ทีมหลัก พี วี พี เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอท้าสู้ เปิดมาด้วยโกเคสึนะครับผม อันติมาอยู่ที่สองล้านสี่เลยนะครับ แรงมากๆนะครับผม โกเคสึ อันติทีเดียว โอ้โห สองล้านสี่นะครับ หน้ากากหวานผมอันติห้าฮิตนะครับผม ใส่โกเคสึแต่ไม่ตายนะครับ เกือบตายแต่ไม่ตาย บิสคิงอันติมาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ด นะครับ ก็บิสคิงควรมาอยู่ที่ สามแสน ก็หลังจากที่เอา ตัวบิสคิงมาใส่ในทีมรู้สึกว่า ก็ อืม สำหรับตัวผมคิดว่า ก็ไม่ค่อยได้ต่างกับ ตัว บอลทองสักเท่าไหร่นะครับผม ไม่ต่างกันมากนะครับผม เนื่องด้วยบีสคิงของผม มี เอช พี ที่น้อยด้วยนะครับผม น้อยมาก เลยไม่สามารถยืนได้ยาวนะครับ ก็จบไป เดี๋ยวขอลองท้าสู้คุณมหาไวไลท์หน่อยนะครับ แต่ไม่น่าจะรอดนะครับผม ว่าแค่กาโร่อันติทีเดียวก็น่าจะเจ็บหนักนะครับผม กาโร่อันติมาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ แทงท็อปนะครับ ไถมาทีนึงล้านเอ็ดนะครับผม บีทคิงไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ ก็ได้ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงไม่โดน ในส่วนของแทงท็อป ไถมาเนี่ย ก็น่าจะตายด้วยโกลเด้นบอลอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าโกลเด้นบอลของคุณมหาเวลาก็ แรงมากๆนะครับ ดวงผม ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผม กาโร่ ulti เปิดมาก่อนเลย โอ้โห รอบนี้ damage อยู่ที่สองล้านสามนะครับ แทงท็อปไถมานะครับผม damage อยู่ที่ห้าแสนแปด ซอมบี้แมน ulti หิวเลือดให้กับทีมฝั่งเขานะครับผม ฟูกิ ulti มาอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดนะครับ ดวงเขาต่อยธรรมดามา ดวงผมเกือบตายนะครับ ก็ราชาทะเลลึกต่อยฟูกิไม่ตายนะครับ ดวงผม ulti หิวเลือดขึ้นมา นิดเดียวนะครับผม ครึ่งหลอด น่าจะตายใน turn ถัดไปนะครับผม turn ที่สาม น่าจะไม่รอดนะครับ ซอมบี้แมน ulti มา ฟูกิ ulti เข้ามานะครับ ก็ติดโล่ เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับผม ติดกระดูกหักสีทองนะครับ โดนไถรอบนี้ห้าแสนแปดนะครับ เกือบตาย ซอมบี้แมน ulti มา น่าจะจบที่ด้วงนะครับผม ด้วงงัดขึ้นท้องฟ้าไป ยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายนะครับผม ยังยื้อนะครับ ยังยื้อไป turn ที่ห้าอยู่นะครับผม ตอนนี้ซอมบี้แมนก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ ติดกระดูกหักสีทองนะครับผม แทงท็อปปิดงานนะครับ ก็ทีมผมได้เอาชนะฝั่งคุณมหาวิทยาลัยไปได้แค่สองตัวนะครับผม <laughs> เหลือตั้งสี่ตัวนะครับ เอาลงยากมากนะครับ ก็แพ้ไป มีอีกคนนึงที่ผมอยากจะลองท้าสู้ด้วยนะครับผม จะเป็นฟุบุกิ เจ็ดดาวเลยนะครับผม โอ้แรงมากนะครับผมคนนี้แรงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ แรงรองมาจากตัวอะตอมิกของคุณทอมมี่เลยนะครับ นะครับ ดูอุปกรณ์ อุปกรณ์เฉพาะนะครับ ไอเทม ไอเทมเฉพาะ อาวุธเฉพาะจะเป็นสี่ดาวเลยนะครับผม ตา ตาเฉพาะก็จะเป็นสี่ดาวครับ การ์ด buff ก็เป็นสีทองเลยนะครับผม สองชิ้นนะครับ โจมตี อัพไปที่สามดาวเลยนะครับ โอ้โหถือว่าดีมากนะครับผม นะครับผมจะอยากจะลองสู้กับคนนี้นะครับผม ก่อนจะจบคลิปเนี่ยผมขออนุญาตท้าสู้คุณอุสดะนะครับผม อยู่กิลโอเวอร์ลอดนะครับ ก็ทีมที่เขาใช้ก็จะเป็น core หลักอย่างซอมบี้แมน อ่าแล้วก็ฟูบุกินะครับผม บิสคิง จักรพรรดิเด็ก อ่าหน้ากากหวานหกดาวนะครับผมแล้วก็ด้วงห้าดาวนะครับ ขอดูด้วงเขาหน่อยโอ้ด้วงเกาะด้วงสามดาวเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าโหดนะครับผมคนนี้ อาจจะเป็นทีม พี วี พี ก็ได้นะครับผม ก็ขอท้าสู้นะครับ อยากลองโดน damage ของฟุบุกินะครับผม เปิดมาด้วยอ่า บิสคิงฝั่งเขานะครับโหขวนมา หน้ากากหวานผมเก็บงานนะครับผมจากพัดเด็ก damage อยู่ที่สองล้านสี่นะครับฟุบุกิ ulti มาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับผมแรงมากๆนะครับ เกือบสองล้านนะครับตัวฟุบุกิ ดวงเขาต่อยธรรมดามานะครับ หน้ากากหวานก็ตีธรรมดามา บิสคิงผมแทบไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับผม ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ บิสคิงผมทำหน้าที่หน่อย ulti มาอยู่ที่หกแสนเจ็ดนะครับ อืมราชาทะเลลึกผมต่อยฟุบุกิไปนะครับเกือบตายนะครับผม ตัวฟุบุกิเขาเนี่ยแรงนะครับผมแต่ เอช พี น้อยไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับ อะตอมิกของคุณทอมมี่นะครับผม ตัวนั้นนี่ แรงนะครับผมทั้งแรงทั้งถึกนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ บิสคิง ulti อยู่ที่หกแสนนะครับ โอ้แล้วก็โดนสะท้อนตายลงไปนะครับเมื่อกี้ ดวงอันติงัดขึ้นมานะครับผม หน้ากากหวานผมอันติใส่ซอมบี้แมนนะครับ แทงท็อปไทยใส่ด้วงนะครับ แล้วก็ราชาทะเลลึกอันติใส่ด้วง ปิดเกมไปนะครับผม ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับผม คนนี้ อันดับในลานประลองก็อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการลองเอา ตัว Beast King นะครับผมมาใส่ในทีมแทนตัว Golden Ball นะครับผม สำหรับผมแล้วเนี่ย ก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยแตกต่างมากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัว Beast King ผมเนี่ยเลือดน้อยนะครับ เลือดน้อยมากๆนะครับผมเนี่ย ก็เลือดแค่ประมาณ หกแสน เองนะครับ ตัวอื่นผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน แปดแสน ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับขนาดตัว หน้ากากหวานที่เลือดน้อยๆนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ แปดแสน เลยนะครับ Golden Ball ก็ เจ็ดแสนแปด นะครับ แต่ Beast King เนี่ยคงต้องปั้นอีกเยอะพอสมควรนะครับผม เพื่อที่จะให้มัน ยืนได้นานนะครับผม แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้นะครับ ก็อาจจะยังไม่เอามาใส่ทีมทีนะครับผม แต่ก็ปั้นไว้เพื่อ ไว้ตีบอสกิลนะครับผม ก็ ปั้นไว้ก็ดีกว่านะครับผม ก็ไม่เสียเปล่านะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผม อ่า มี น้องดีโดอีกแล้วนะครับผม เขาทักมานะครับผม บอก บอกว่า อ่า ฝากช่อง พวกผมกับเพื่อนหน่อยนะครับผม ชื่อว่าลั่น ลั่นซอยแฟมิลี่ ก็ยังไงถ้าทุกท่านมีเวลาว่างก็ อ่า ลองเข้าไปรับชมอุดหนุนน้องเขาหน่อยละกันนะครับผม <laughs> ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ